สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องฟังก์ชันกำลังสองหรือที่เรารู้จักกันในเรื่องของพาราโบลานั่นเองนะคะ ทีนี้การทบทวนเนี่ยเดี๋ยวครูจะทบทวนในเรื่องใหญ่เลยส่วนเนื้อหาพื้นฐานเนี่ยเราสามารถศึกษาได้จากเอกสารการสอนที่คุณครูให้ไปนะคะ ในหน้าที่ 10 นั่นเองนะครูจำได้ว่าหน้าไหนนะ เด็กๆห้ามลืม ทีนี้การเขียนกราฟ ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าการเขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสอง ถ้ามีสมการมาให้เราจะเขียนได้ยังไง ถ้าฟังก์ชันกำลังสองนะคะ รูปแบบทั่วๆไปของมันเนี่ย กราฟสมการของมันก็จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสอง บวก bx บวก c โดยที่บอกว่า a ต้องไม่เป็น 0 แล้วทราบไหมเอ่ยทำไม a ต้องไม่เป็น 0 เพราะถ้า a เป็น 0 0คูณ x ยกกำลังสองก็จะกลายเป็น 0 พจน์นี้ก็จะไม่มี ถ้าพจน์นี้ไม่มีก็จะมีเฉพาะ bx บวก c ซึ่งมันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนั่นเองนะคะ เขาก็เลยกำหนดว่า a ห้ามเป็น 0 นั่นเอง นี่คือที่ไปที่มา ทีนี้ ในการเขียนกราฟเนี่ยรูปแบบที่เราควร จำไว้เพื่อที่จะนำมาใช้มากที่สุดจำได้ไหมเอ่ยคือรูปแบบไหน คือรูปแบบข้อที่ 4 รูปแบบที่ 4 คืออะไรคะ รูปแบบที่ 4 ก็คือสมการของเราจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k ซึ่งเขาบอกว่าจุดวกกลับของกราฟ จะอยู่ที่ จุดวกกลับจะอยู่ที่ไหน จุดวกกลับของเราก็จะอยู่ที่ h กับ k นั่นเอง สังเกตนะคะ h กับ k ที่เรามาตอบ ในเป็นลบใช่ไหม ต่อมาเป็นบวก อันนี้เป็นบวก อันนี้ก็ตอบเป็นบวกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูเคยบอกไปแล้วว่ายังไงนะ เทคนิคการจำในวงเล็บ ข้างในเครื่องหมายตรงข้าม ข้างนอกเครื่องหมายตรงตัวนั่นเอง อันนี้จำไว้ให้มั่นและจำให้ขึ้นใจนะคะ ข้างในตรงข้าม ข้างนอกตรงตัว ตรงข้ามตรงตัวนะ ตามนี้ตัวเลขที่เราจะมาหาจุดวกกลับเอาต่อไปทีนี้ถ้าเราจะหาจุดวกกลับยังไงแบบนี้สมการอยู่ในรูปนี้เรียบร้อย a คืออะไรในข้อนี้ ในข้อนี้ a คือ 1 ว่า 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมเอ่ย อันนี้คือ 1 นั่นเอง ทีนี้มาดูจุดวกกลับคืออะไร จุดวกกลับก็คือค่า hk ที่เราต้องการ แล้ว hk ที่เราต้องการคืออะไร x คืออะไรคะ ข้างในอะไร ในตรงข้าม ตรงข้ามบวก2ก็คือลบ2ข้างนอกตรงตัวก็เป็นลบ1เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวบอกแล้วว่าจุดที่เราสนใจคือ x เป็นลบ2 y เป็นลบ1เอ๊ะ อยู่ไหนล่ะ x เป็นลบ2 y เป็นลบ1เปลี่ยนสีแล้วกัน x เป็นลบ2 y เป็นลบ1ก็คืออยู่จุดนี้ หงายหรือคว่ำ กราฟหงายหรือกราฟคว่ำ ตอบหงาย ทำไมหงาย เขาบอกว่าการที่กราฟจะหงายหรือคว่ำมีที่ให้ดู ก็คือให้ดูที่ a เขาบอกว่า a มากกว่า 0 เป็น หงาย แต่ถ้า a น้อยกว่า 0 เป็น คว่ำ จำไว้ให้มั่นเช่นเดียวกัน อันนี้เอาไว้ใช้บ่อยในการดู แสดงว่าในข้อนี้ กราฟของเราเป็นกราฟหงาย หงาย เวลามันหงายทีนี้ เวลาที่มันเราลากขึ้นไปเนี่ย มันต้องมีจุดตัดแกนใช่ไหม แล้วจุดตัดแกนของเราคืออะไรล่ะ เราก็แทนค่าสมการเข้าไป ตัดแกน y ที่ -1 เราก็ลากไปเลย ปึ๊บ ลากไปปึ๊บ จุดนี้ก็คือจุด -2 กับ -1 ได้แล้ว อันนี้คือการเขียนกราฟคร่าวๆนะคะ ก็หาเฉพาะจุดวกกลับก่อน แล้วก็จุดตัดแกน y คร่าวๆก่อน ต่อไปมาดูอันที่2 อันที่2 อันนี้ข้างหน้าเป็นลบ ลบมันน้อยกว่า0 เป็นความแน่นอน ทีนี้เรามาหาจุด HK จุด HK คืออะไร ข้างในตรงข้าม ข้างนอกตรงตัว ตรงข้ามก็คือ ตรงข้าม -2 ก็เป็นบวก2 ตรงตัวก็คือเป็น1 อ้าว x เป็น2 y เป็น1 อยู่ตรงไหน x เป็น2 y เป็น1 ก็อยู่ตรงนี้ คว่ำใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราแล้วคว่ำที่ไหน x เป็น2 y เป็น1 ตัดที่ไหน ก็เป็นกราฟคว่ำนั่นเอง ซึ่งจุดของเราก็คือจุด 2 กับ 1 ตามที่ต้องการ ไปเราฝึกให้คิดด้วย ที่นิ่งไปไม่ใช่คิดไม่ออกนะ รอให้นักเรียนตอบก่อน จึงจะตอบตามจะได้คิดตามด้วย ทีนี้สังเกตดูจากสิ่งที่เราได้มา เราสามารถเอามาเติมคำตอบในตอนด้านล่างนี้ได้ จุดวกกลับคืออะไร จุดวกกลับคือจุดที่เราหาเมื่อกี้ก็คือ จุดวกกลับที่เราได้ก็คือเท่าไหร่คะ -2 กับ 1 อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ 2 กับ 1 ทีนี้แกนสมมาตร แกนสมมาตรคืออะไร แกนสมมาตรก็คือแกนที่มันแบ่งกราฟ2อ่ะ กราฟกำลังสองเนี่ย กราฟพาราโบลาของเราเนี่ย ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ซึ่งเราเห็นว่า แกนสมมาตรก็คือเส้นนี้ที่ครูตัดลงมา ซึ่งแกนนี้มันก็คือค่าของ x นั่นเอง ซึ่งแกนสมมาตรที่เราสนใจก็คือ x มีค่าเท่ากับเป็นอะไรนั่นเอง จากอันนี้ x ก็มีค่าเท่ากับ -2 ส่วนข้อนี้ x ก็มีค่าเท่ากับ 2 ต่อไปเรามาดูว่า ฟังก์ชันของเราเป็นค่าต่ำสุดหรือสูงสุด จากข้อนี้เราเห็นว่ามันเป็นหงาย ค่าไหนที่เราสามารถระบุได้ ระบุได้คือค่านี้ ค่านี้มันอยู่ส่วนไหนของกราฟ อยู่ส่วนที่ต่ำที่สุด ซึ่งส่วนที่ต่ำที่สุดก็คือ -2 กับ -1 นี่ไม่เขียนผิดละตัวหนึ่งใส่ลบไปด้วย ส่วนนี้ล่ะคือค่าต่ำหรือค่าสูง มันอยู่จุดที่สูงที่สุดของกราฟ ซึ่งมันมีค่าเป็น 2 กับ 1 นั่นเอง อันนี้ก็คือลักษณะของการวาดกราฟโดยทั่วๆไปทีนี้แล้วเทคนิคการจำ จะจำยังไงอะ จะจำยังไงอะเวลามีสมการมา จะจำเอาไปตอบ จะจำไปใช้ จะเขียนยังไงดี มีเทคนิคการมี 6 คำง่ายๆ เอาไว้เขียนตอบนะ พูดถึง a ก่อน พูดถึงไอ้ตัวหน้าสมการก่อน ก็คือเป็นมีบวกหงาย มองไม่เห็นเดี๋ยวครูเลื่อน มีนี่ บวกหงายต่ำ ลบ คว่ำ สูง บวกคืออะไร บวกก็คือตัว a ว่า a ของเราเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้า a เป็นบวก กราฟจะหงายและมีค่าต่ำสุด ส่วนถ้าเป็นลบ ถ้า a เป็นลบ กราฟจะเป็นคว่ำและมีค่าสูงสุด เพราะฉะนั้นจำไว้เลย 2 อันนี้ อะไรเอ่ย บวกหงายต่ำ อีกอันหนึ่งก็คือ ลบคว่ำสูง จำไว้ให้มั่นเลยนะคะ ข้อนี้เอาไปใช้ในการเขียนกราฟ ทีนี้พอในเรื่องของการเขียนกราฟเสร็จทีนี้ ถ้าสมการของเรามันไม่ได้จัดในรูปไอ้ยกกำลังสองมาให้เราจะทำยังไง มีด้วยกัน 2 วิธีการด้วยกัน มาดูต่อเลยนะคะ ถ้าสมมุติมีสมการมาให้ เราก็ต้องจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาดูต่อในภาคต่อไปนั่นเองนะคะ